เวลา 10:28 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาทรงงาน ค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ทอดพระเนตรโครงการทหารพันธุ์ดีกองพลทหารราบที่ 3 ทั้งนี้กองทัพภาคที่ 2 มีหน่วยเข้าร่วมโครงการ 51 หน่วยใน 12 จังหวัดรวม 20 ค่าย มีศูนย์ผลิตในพื้นที่ 5 ศูนย์ เช่น ศูนย์ผลิตปลาน้ำจืดพระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน ผลิตภัณฑ์ปลานิลจิตรลดากว่า 830,000 ตัว ในปี 2567 มีเป้าหมายจะผลิตพันธุ์ปลานิลจิตรลดา 3,900,000 ตัว รวมทั้งได้ขยายผลไปสู่กำลังพล ชุมชนรอบค่าย พื้นที่ชายแดน และโรงเรียนที่สนใจ กองพลทหารราบที่ 3 ร่วมกับศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริมูลนิธิชัยพัฒนา จัดตั้งโครงการทหารพันธุ์ดีกองพลทหารราบที่ 3 บนพื้นที่กว่า 142 ไร่ จัดทำโครงการต่างๆได้แก่ ศูนย์ผลิตปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานเหนือตอนบน ศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานเหนือ ศูนย์ผลิตพันธุ์กบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานเหนือ ศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน สามารถมอบพันธุ์สัตว์พันธุ์ผักและไม้ผลพระราชทานให้ประชาชนนำไปขยายผลต่อ กรมพัฒนาที่ดินปรับปรุงบำรุงดินซึ่งเป็นชุดดินโพนพิสัยเป็นดินร่วนปนทรายต้องปรับสภาพความเป็นกรดด่างใช้ปุ๋ยพืชสดจากปอเทืองและปุ๋ยหมักทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์กรมวิชาการเกษตรสนับสนุนการใช้ชีวพันธุ์ผลิตพืชผักปลอดภัยตามมาตรฐาน GAP โดยส่งเจ้าหน้าที่มาอบรมหลักสูตรศัตรูพืชผักและการป้องกันกำจัดโดยชีววิธี ปี 2567 ได้ตรวจรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรตามมาตรฐาน GAP 15 ชนิดกรมส่งเสริมการเกษตรสนับสนุนการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสานและมีแผนที่จะสนับสนุนความรู้การผลิตเมล็ดพันธุ์และต้นพันธุ์ที่มีคุณภาพเพื่อขยายผลสู่เกษตรกรและชุมชนกรมทรัพยากรน้ำทำโครงการก่อสร้างระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อให้การใช้น้ำในแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ผักสำรอง 60 ไร่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพกรมทรัพยากรน้ำบาดาลปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพระบบประปาเดิมเปลี่ยนเครื่องสูบน้ำขุดบ่อบาดาลเพิ่ม1บ่อมีระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ จากนั้นทอดพระเนตรโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองที่ให้กำลังพลปลูกผักสวนครัวบริเวณบ้านพักเพื่อให้มีผักปลอดภัยบริโภคเป็นการลดรายจ่ายโดยกองพลทหารราบที่ 3 มอบหมายให้กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 13 ดำเนินโครงการส่วนโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันปลูกไม้ผลในพื้นที่ 25 ไร่มีไม้ผล 9 ชนิดปัจจุบันสามารถขยายพันธุ์มะขามเทศพันธุ์สีชมพูและฝรั่งรวมทั้งขยายผลสู่ชุมชน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานเหนือตอนบน ทรงเปิดศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ 3 แห่ง พื้นที่ภาคอีสานเหนือตอนบน ได้แก่ศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน และศูนย์ผลิตพันธุ์กบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้น พร้อมพระราชทานพระราชานุมัติงบประมาณ ผ่านมูลนิธิชัยพัฒนาแก่กองทัพภาคที่ 2 สำหรับจัดตั้งศูนย์เพื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎร และสนับสนุนหน่วยงานที่สนองงานตามพระราชดำริ สำหรับศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนนี้ ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อเดือนธันวาคม 2566 ประกอบด้วย โรงเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ หอกระจายน้ำ อาคารฝึกอบรมและกระชังปลา 20 กระชัง ปัจจุบันมีพ่อพันธุ์ปลา 378 ตัว แม่พันธุ์ปลา 756 ตัว ปีนี้มีเป้าหมายผลิตพันธุ์ปลานิลจิตรลดา 800,000 ตัว เดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ผลิตพันธุ์ปลาพระราชทานกว่า 230,000 ตัว มีประชาชนได้รับพันธุ์ปลาพระราชทานแล้ว 1,035 คน ในการนี้พระราชทานพ่อแม่พันธุ์ปลานิลจิตรลดา ที่มูลนิธิชัยพัฒนาน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย 999 ตัว และทรงปล่อยลงสู่สัตว์น้ำของศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทาน เพื่อผลิตลูกปลานิลจิตรลดาพระราชทานแก่ราษฎรต่อไป โดยผลผลิตส่วนหนึ่งนำไปแปรรูปเป็นน้ำพริกปลาร้าปลานิล ปลานิลแดดเดียว จำหน่ายหน้าค่ายและตามงานเทศกาล
ส่วนศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานเหนือดำเนินการในพื้นที่ 7 ไร่ มีโรงเรือนเลี้ยง 9 โรงเรือน เพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ปีก 4 ชนิด ได้แก่ เป็ดเทศกบินบุรี ไก่พันธุ์เหลืองหางขาว ไก่พันธุ์ประดู่หางดำ และทดลองเลี้ยงไก่งวง ได้รับการสนับสนุนลูกไก่งวง 2 สายพันธุ์ คืออเมริกันบรอนซ์และเบลสวิตสมอลไวท์จากศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตว์ปีกกบินบุรี สามารถผลิตลูกเป็ดและลูกไก่ แจกจ่ายให้กำลังพลและประชาชน 1,050 ตัว เป็นลูกไก่พันธุ์ประดู่หางดำ 630 ตัว และลูกเป็ดเทศกบินบุรี 420 ตัว ในปี 2565 กรมปศุสัตว์ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปถ่ายทอดความรู้เรื่องการเลี้ยงสัตว์ปีกที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ การสุขาภิบาลและการป้องกันโรคในสัตว์ปีก โดยเฉพาะการทำวัคซีนป้องกันโรค ฝึกอบรมความรู้เรื่องการใช้ตู้ฟักไข่ สนับสนุนปัจจัยการผลิต ในการนี้รองอธิบดีกรมปศุสัตว์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพันธุ์ไก่เหลืองหางขาว 212 ตัว พร้อมนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ 3 รายการ ได้แก่ ตู้ฟักไข่ ตู้เกิด และจานกก เพื่อพระราชทานแก่ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 3 ศูนย์ผลิตพันธุ์กบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานเหนือ เลี้ยงกบ 3 สายพันธุ์ได้แก่ สายพันธุ์จันนา สายพันธุ์นาน่าน และสายพันธุ์ทุ่งกุลา ในพื้นที่ 1.5 ไร่ มีโรงเรือน 4 โรงเรือน คือโรงพ่อแม่พันธุ์ โรงผสมพันธุ์ โรงอนุบาลลูกกบ และโรงเลี้ยงกบแบบบ่อดิน ที่ผ่านมาผลิตพันธุ์กบแจกจ่ายกำลังพลและประชาชน เป็นลูกกบทั้ง 3 สายพันธุ์ รวม 11,260 ตัว โอกาสนี้พระราชทานพ่อแม่พันธุ์ไก่งวงพันธุ์อเมริกันบรอนซ์และพันธุ์เบลสวิตสมอลไว้ 8 ตัว แก่ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 13 พระราชทานพ่อแม่พันธุ์กบนานครนายก 40 ตัว แก่ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 13 พระราชทานพันธุ์ไก่ประดู่หางดำและพันธุ์เป็ดเทศกบินบุรีแก่ตัวแทนเกษตรกร เพื่อนำไปเลี้ยงขยายพันธุ์เป็นแหล่งอาหารและสร้างรายได้ต่อไป จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารอเนกประสงค์กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีทรงมีพระราชปฏิสันถานแก่ทหารพันดีที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาท
กับอีกคำหนึ่งที่ ทุกคน ก็ มีคนถามแยะ ว่าทหารพันธุ์ดีพันธุ์อะไรดี ก็ จริงๆก็คือหลายอย่างพันธุ์เราก็จะเห็นทหารที่เลี้ยงแล้วก็จะสร้างพันธุ์ เช่น พันธุ์ไก่ที่ดีพันธุ์ผักที่ดีโดยใช้ ปัจจัยต่างๆที่รวมกันที่ตอนแรกดินไม่ดีก็ต้องทำให้ดิน ปรับปรุงดินต้องปรับปรุงน้ำปรับปรุง ปุ๋ยอะไรก็ตามก็ต้องดีในที่สุดก็พันธุ์ของพืชที่ออกมาจากการประคบประหงมของเราจากสัตว์ที่เกิดการประคบประหงมดูแลของเราก็เกิดเป็นสิ่งที่ดีๆขึ้นมา แล้วก็จะมาใช้เองก็ทำให้ เป็นอาชีพและเป็นเครื่องเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงสังคม ต่อไป
จากนั้นทรงฟังการขับร้องเพลงทูลกระหม่อมอาจารย์ของศิษย์เก่าโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าแล้วทรงตัดเค้กที่ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2567 และพระราชทานแก่หัวหน้าส่วนราชการที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาท